Yet to Come ของ BTS เพลงแรกที่เดบิวต์ที่อันดับ 1 ในชาร์ต Top 100 ของ melon ประมาณ 1 ชั่วโมงหลังจากการเปิดตัวทั่วโลก เพลงไตเติลคัมแบ็กของ BTS Yet to Come The Most Beautiful Moment ได้ขึ้นอันดับ 1 ในชาร์ต Top 100 ของ melon นี่เป็นครั้งแรกที่ศิลปินหรือเพลงใดๆ ได้ขึ้นอันดับ 1 ในชาร์ต Top 100 ของ melon ด้วยระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังจากเปิดตัว นับตั้งแต่มีการรีแบรนด์ชาร์ตในเดือนสิงหาคม ปี 2021 ก่อนหน้านี้ melon ได้รีแบรนด์ชาร์ต 24 Hit และชาร์ต Real Time 24 Hit เป็นชาร์ต Top 100 และชาร์ต Real Time แผนภูมิ Top 100 ที่รีแบรนด์ขึ้นใหม่ จะรวมการเล่นทั้งหมดภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมง กับจำนวนการเล่นทั้งหมดภายในชั่วโมงที่ผ่านมา อัตราส่วน 50 ต่อ 50 เพื่อกำหนดเพลงที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนแพลตฟอร์มการสตรีม นอกเหนือจากการเดบิวต์ที่อันดับที่ 1 ในชาร์ต Top 100 ชาร์ตแล้ว Yet to Come ยังเปิดตัวที่อันดับ 1 ในชาร์ต Real Time ของ melon ทันทีหลังจากที่ปล่อยออกมา ในขณะเดียวกัน BTS จะแสดงเพลง Yet to Come ซึ่งเป็นเพลงไตเติลจากอัลบั้มกวีนิพนธ์ Proof ของพวกเขา ถ่ายทอดสดเป็นครั้งแรกในการออกอากาศพิเศษของ runbts ในวันที่ 13 มิถุนายน เวลา 21.00 น. ตามเวลาเกาหลี ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ